รายงานผลการดำเนินงาน เพื่อรับการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษา รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนโสกก่ามวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ 170 หมู่ 1 ตำบลโสกก่าม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ โดยมีเขตพื้นที่บริการ 12 หมู่บ้าน มีเนื้อที่ 37 ไร่ 1 งาน 58 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 137 คน มีครู 10 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และมีลูกจ้างประจำ 1 คน โดยมีนายอภิสิทธิ์ศรีบุตรเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายสุวัฒน์อินทวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนโสกก่ามวิทยา มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมายให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการกำหนดมาตรฐานที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์อย่างครบถ้วนชัดเจน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย มีการนำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก ผลการประเมินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐานการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และค่าเป้าหมายที่กำหนด องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ สร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนโสกก่ามวิทยา มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานตามปฏิทินที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน มีการพัฒนารูปแบบโซกะโมเดล เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานที่กำหนด และมีการเผยแพร่รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการผ่านระบบต่างๆ มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงาน มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ PLC ในการปรับปรุงพัฒนางานและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนโสกก่ามวิทยามีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย น่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบข้อมูลสารสนเทศในการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันคุณภาพ มีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ นำผลการประเมินคุณภาพภายในมาปรับปรุงและพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนโสกก่ามวิทยามีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาในภาพรวมทุกระดับการศึกษา ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรมแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ PPR โสกก่ามโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนโสกก่ามวิทยา ซึ่งได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลโรงเรียนต้นแบบการพัฒนานวัตกรรมการบริหารการศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทการบริหารและจัดการสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ 2. ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปีการศึกษา 2565 สถานศึกษาดีเด่นระดับเงิน 3. ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาดีเด่นระดับทอง องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีความรู้ความเข้าใจมาตรฐานการศึกษา หลักสูตรการจัดการศึกษา เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้บุคลากรมีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบประกันคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องเป็นปัจจุบันพร้อมใช้งาน โรงเรียนใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ PLC เพื่อส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาคือ 1. โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 2. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด